โอเค โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ ดูกล้องวงจรปิดบน พี ซี นะครับ โดยกล้องวงจรปิดนะครับ เป็นลักษณะที่เราซื้อมาจากเว็บไซต์ออนไลน์นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อาจจะมีการใช้แอป วาย ยู ดี ที หรือแอปพวกที่เป็นแอปพวกนี้นะครับ แอป ยู ดี ซี XMEye นะครับ พวกนี้ครับ เราสามารถที่จะใช้บน พี ซี ได้ครับ โดยติดตั้งซอฟต์แวร์ตัวนี้ครับ วี เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งการ config ก็ไม่ยากครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการครับ step แรกให้ท่านดาวน์โหลดโปรแกรมแบบนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ โอเค ผมทำการดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ทำการติดตั้งให้ท่านดูนะครับ ตัวนี้เป็น Windows สิบ นะครับ next next ครับ สามารถดูได้นะครับ ผมไม่มั่นใจว่าจะสามารถใช้กับแอปตัว ตอนนี้ผมทำการทดสอบโปรแกรมด้วยกล้องวงจรปิดโดยใช้แอป ICSee ครับ แล้วก็แอปตัวนี้นะครับ ซึ่งจะสามารถดูคอมพิวเตอร์ได้ไหมนะครับ โดยไม่ต้องติดตั้งอะไรเพิ่มเติมครับ แล้วก็ใส่อันนี้ครับ นี่เลยค่า default ครับ แล้วก็ค่าว่างไปเลยแบบนี้ครับ ไม่ได้ด้วย แล้วก็ใส่นะครับ โอเค หลังจากนั้นครับ จะมีเมนูนี้ขึ้นมาครับ ให้ท่านมาที่มอนิเตอร์ครับ มันก็จะไม่มีอะไรครับ นะ ก็รองรับถึงคูณสองคูณสี่กล้องนะครับ ก็ทำการกลับงับมานี่ครับ แล้วก็มา add device ครับ โอเคทำการเลือก add นะครับ อ่า เลือก manual นะครับ manual นะครับ ก็ตั้งชื่อนะครับ ตัวนี้จะ support ภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาไทยไม่ support นะครับ ขึ้นได้เป็น Cloud ไอ ดี นะครับ โอเค Cloud ไอ ดี มาจากไหนครับ มาจากนี้นะครับ มาจากตัวครับโอเค ไปที่ตัวท่านดูดีนะครับ มาที่ตัวกล้องหน้าบ้านเราครับ มานี่ครับ หลังจากนั้นมาที่ตัวตั้งค่านี่ครับ มาตัวตั้งค่าพื้นฐานนะครับ ไม่ใช่ครับ มาตัวเกี่ยวกับอุปกรณ์ครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ ไม่ได้ผลิตภัณฑ์นี่คือ Cloud ไอ ดี นะครับ ทำการกด Copy ไว้นะครับ ตัวนี้ครับ Cloud ไอ ดี นะครับ ถ้าใครมีโทษก็ใส่นะครับ ถ้าใครมีโทษก็ไม่ก็ไม่ต้องใส่ครับ แต่ผมมีนะครับ มีมีการกดเลือก เอส เอ็ม ครับ โอเคครับ จากนั้นท่านก็ท่านกรอกรหัสผ่านลงไปครับ กดโอเค เห็นก็ connect มันนะครับ หลังจากนั้นท่านก็มาที่ตัว อ่า Home นะครับ เอามอนิเตอร์กันนะครับ นี่ ก็มาแล้วครับหนึ่งตัวนะครับ งั้นผมจะทำการเซตอีก หลายตัวนะครับตาม โอเคผมก็ได้มาตั้งสามจอนะครับ เห็นไหม สามารถดูได้เหมือนตัว อ่าแอป ไลน์ บนมือถือเลยนะครับ